เวลา 21:15 น.วานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลหนองบัวลำภู อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ทรงติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 โดยนายสุวิทย์ จันหวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ได้กราบบังคมทูลรายงานสรุปเหตุการณ์ ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมผู้ก่อเหตุจำนวน 37 คน เป็นเด็กอายุระหว่าง 2-4 ปีจำนวน 22 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 10 คน ปัจจุบันพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนองบัวลำภูจำนวน 5 คน และโรงพยาบาลอุดรธานีจำนวน 2 คน กลับบ้านแล้วจำนวน 3 คน ในการนี้พระราชทานกระเช้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ กับทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และจะพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 4 คน ซึ่งพักรักษาตัวอยู่หอผู้ป่วยหนักประกอบด้วย เด็กชายกันตพงษ์เสือนาอายุ 4 ปี นางเจริญชัยเกรินอายุ 56 ปี เด็กชายชนะชัยสมภารอายุ 3 ปี และนายเมธาจิระบวรวิสุทธิ์อายุ 75 ปี พร้อมมีพระราชปฏิสันถานกับญาติผู้ได้รับบาดเจ็บ และมีพระราชกระแสว่าหมอรักษาดีที่สุดแล้ว แต่ต้องใช้เวลา และทรงย้ำกับญาติว่าจะดูแลให้ดีที่สุด ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน 47 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชทานกำลังใจให้เข้มแข็ง มีสติต่อสู้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
วันนี้มา เยี่ยมเยียนแล้วก็ มาให้กำลังใจ ก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึก เศร้าสลด มาก ที่ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ ความรู้สึกขอร่วมในความ เศร้าโศกเสียดายเสียใจ ก็ ไม่ทราบจะอธิบายยังไงเข้าใจ แล้วก็ มีความรู้สึกร่วม มันก็เป็นเหตุที่ ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ ถ้าเผื่อมีอะไรเดือดร้อนลำบากก็จะให้ความสะดวก ช่วยเหลือดูแล ขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ไม่มีคำไหนที่มาแทนคำว่าเสียใจได้ ก็ขอให้กำลังใจ ของพวกเรา อย่าเข้มแข็ง เพื่อ วิญญาณน้องๆเขาจะได้มีความสบายใจว่าญาติครอบครัวเขาก็เข้มแข็งมีชีวิตต่อไป พอถึงเวลาเราก็บำเพ็ญกุศลให้กัน ก็จะได้มีการสวดมนต์ มีการทำบุญ เพื่อให้ อุทิศส่วนกุศล ให้น้องๆที่จากไป แล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจของเรา ก็เสียใจที่เรื่องร้ายมันเกิด แต่มันก็เกิด ตอนนี้เราก็จะทำยังไงให้มันดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ ที่จะได้มีกำลังใจกันต่อไป
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ต่อจากนั้นเวลา 22:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงเยี่ยมเด็กชายกฤษกรเรืองเจริญอายุ 3 ขวบ ที่ได้รับการผ่าตัดสมองเมื่อค่ำวานนี้ ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และนายกำธรทองโคตรอายุ 21 ปี เข้ารับการผ่าตัดบริเวณกระดูกคอ โอกาสนี้พระราชทานกระเช้าของเยี่ยมพร้อมมีพระราชดำรัสพระราชทานกำลังใจแก่ทั้งสองครอบครัว การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยทรงเข้าพระราชหฤทัยถึงความสูญเสียและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตและราษฎรชาวจังหวัดหนองบัวลำภูอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้